วันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2566 ทีมงานโต๊ะจีนณรงค์บริการมาทำการที่หมู่บ้านชัฏใหญ่ ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี งานแต่งครับ งานแต่ง แม่ครัวกำลังทำงานกันวุ่นเลย ครับผม เดี๋ยวครับ อันนี้นะครับ